ความเกิดขึ้นของสมาธิมีอยู่สองลักษณะ ลักษณะอย่างหนึ่งนั้นเมื่อเราบริกรรมภาวนาหรือกำหนดพิจารณาอะไรอยู่ก็ตาม เมื่อจิตเกิดมีอาการเคลิ้มเคลิ้มลงไปเหมือนจะนอนหลับ แล้วก็จิตสงบวูบลงไปตั้งมั่นเป็นสมาธิสว่างไสวขึ้น อันนี้เป็นลักษณะความสงบอีกอย่างหนึ่ง ความสงบอย่างนี้ เรียกว่าผู้ทำสมาธินั้นยังไม่ชำนาญในการเดินจิต เราจะรู้เฉพาะแต่เวลาเรากำหนดบริกรรมภาวนาหรือพิจารณาอารมณ์ กับเมื่อตอนจิตที่สงบนิ่งแล้ว ช่วงระหว่างกลางนี้เรากำหนดไม่ได้ สมาธิจึงยังไม่พร้อมด้วยองค์ สมาธิที่พร้อมด้วยองค์นั้นผู้ภาวนาจะต้องกำหนดรู้ไปแต่วิตกวิจารแล้วก็เกิดปีติเกิดสุขเกิดเอกัคคตาคือความเป็นหนึ่งของจิต จนพระวิตกวิจารปีติสุขยังเหลือแต่เอกัคคตากับอุเบกขา ซึ่งเป็นสมาธิขั้นอัปปนาสมาธิหรือขั้นสมถะ สมาธิที่เดินตามแนวขององค์ฌาน เป็นสมาธิของผู้ที่บำเพ็ญจิตให้เป็นสมาธิชำนาญพอสมควร ถ้าชำนาญจริงๆแล้วสามารถที่จะยับยั้งจิตของตนเองให้อยู่ในองค์ฌานนั้นๆตามที่ต้องการ เว้นเสียแต่ว่าจิตลงไปถึงฌานขั้นที่สี่ขั้นขั้นที่สามที่สี่แล้วนั่นแหละจิตจะเป็นไปโดยอัตโนมัติเราจะทำอะไรไม่ได้ ถ้าจิตอยู่ในระหว่างฌานขั้นที่หนึ่งที่สอง ในตอนนี้เราสามารถประคองจิตของเราให้อยู่ในองค์ฌานนั้นๆได้ คือเราสามารถใช้ความตั้งใจอ่อนๆโดยที่เรานึกประคองจิตจะให้ อยู่ในระดับของปีติอยู่ในระดับของสุขอยู่ในระดับของความสงบก็ได้ แต่ถ้าหากถึงฌานขั้นที่สามที่สี่แล้วตอนนี้จิตเป็นไปเองโดยอัตโนมัติ